สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พ้อกันเจอกันคือเก่าครับ ยามมื้อเช้าเข้าป่าครับ หาเก็บเห็ด พาทุกคนเข้าป่าหาเก็บเห็ดครับ เราเบิ่งเห็ดเผิ้ง เห็ดละโงกครับ จักสิได้บ่ได้ มาพ้อเห็ดเผิ้งอันนี้ครับ เนาะ ครับ ดีกว่าบ่ได้ครับทุกคน นี่นะครับ ทางอื่นเขาเจ้าเก็บเห็ดเผิ้งซาด เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งอัน เห็ดละโงกนะครับ น้องหมาก็มาด้วยนะครับ นี่ครับ ดอกงามครับ ทุกคน ผมเหยียบ เจ้าของเหยียบ บ่เห็นนะครับ เสียดาย